สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้า ทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ Good morning ตอนเช้าอากาศแจ่มใสครับ ท้องฟ้ายังมืดอยู่ครับ เมื่อคืนฝนตกครับ ตอนเช้าก็เลยมีเสียงกบเสียงเขียดครับ เนื่องจากถนนน้ำนอง เต็มถนนครับ กบเขียดได้มาวางไข่ ก็เลยมีเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมครับ ตอนเช้าครับ ทั้งเสียงกบเสียงเขียด เสียงไก่ เสียงนกร้องครับ เอาบรรยากาศยามเช้ามาชมครับ มีพระจันทร์โผล่เห็นเล็กน้อยถึงปานกลางครับ พระจันทร์ยังไม่ลาไปครับ เพราะว่าตอนนี้ยังตีห้ากว่าๆประมาณตีห้าสี่สิบครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงไก่ครับ บรรยากาศค่อนข้างดีครับฝนตกท้องฟ้าแจ่มใสครับ ก็มีเมฆมาทุกวันครับ เมฆก็มา เมฆมาฝนก็ตกทุกวันครับ กินข้าวเช้าครับ ข้าวเช้าวันนี้มีไข่ดาว ไข่ดาว ไข่ทูครับ เอกทูสองฟอง กินไข่วันละฟองสองฟองดีครับ แล้วก็ผัดถั่ว ผัดถั่วใส่พริกแกง พริกแกงไม่ใส่เยอะครับ หมูก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ กินง่ายดีครับ ผัดถั่วใส่พริกแกงใส่น้ำตาลผงปรุงรส น้ำปลาซอสแซ่บๆครับ วันนี้ทั้งผัดถั่วทั้งไข่ดาวครับ อร่อยครับ กินแล้วก็ไปทำงานครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย ผัดถั่วอร่อย ไข่ดาวก็อร่อยครับ ง่ายๆครับ เมนูคนในเมือง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์คนในเมือง
เที่ยงครับวันนี้กินข้าวกันครับ วันนี้มีส้มลูกเดียวครับ ชมพู่กินไปแล้วครับ ชมพู่กับแตงกวากินไปแล้วมาดูเทือกกับข้าวมีอะไรครับ กับข้าวเป็นหนุ่มงาน วันนี้เป็นป่นปลาครับ น่าจะเป็นป่นปลาช่อนครับ ดูผักกับผักเนี่ยเยอะไหมผักมีมะระโอ้โหมะระลูกใหญ่ๆครับมะเขือพวงลวกสุกครับ กวางตุ้ง อะไรครับผักกวางตุ้งหรือผักกระจ้อนครับ แล้วก็มีปลาครับอาหารน้องแมวโอ้วันนี้น้องแมวได้กินปลาแล้ว น้องแมวเตรียมตัวดีใจครับน้องแมวสี่ตัวมารอออกทุกวันครับโอ้วันนี้ปลามีครึ่งเดียวครับ กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับมันแซ่บๆประโยชน์เก้าอร่อยดีมีประโยชน์ รสชาติไม่ต่างกันครับทาเลเกียอนาโยไม่ต่างกับข้าวขาวครับแซ่บเหมือนกัน ประโยชน์เยอะข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ลองชิมแจ่วครับ แจ่วหรือป่นครับ ใส่น้ำปลาร้าผงปรุงรส พริกขั่วครับ พริกกระเทียมขั่ว เนื้อขาวน่ากินครับ รสชาติเป็นยังไง ชิมดูครับ อืมแซ่บครับ มาชิโซยุอร่อย มะละ มะละขม ปลาปิ้งครับ ปิ้งปลาทุกวันครับใช้เตาถ่าน ประหยัดแก๊สครับแก๊สก็แพงครับช่วงนี้ วันนี้วันจันทร์บรรยากาศเงียบ หลายคนไปกินข้าวข้างนอก เงียบมากยังไม่มาครับ ซื้ออาหารข้างนอกกันอยู่ แซ่บ เกลือพวงต้มสุก อืมแซ่บปลาปลาปิ้งแซ่บ นี่น่าน้องแมวยังชอบครับ ไม่มีดอกแคปลาดอกแคปลาจะหมดแล้ว หายากดอกแคปลา มีเสียมาละขี้นกครับ เยอะมากมะระขี้นก หวานเป็นลมขมเป็นยา ปลาแซ่บ คนก็แซ่บแมวก็แซ่บ บ้านใกล้คลองครับ กินปลาทุกวันครับ ตอนเที่ยงกินปลาครับ ตอนเช้า กินพวกผัดพวกแกง กะทิ มันเลยครับแซ่บ มาแล้วน้องแมวน้องเหมียวเริ่มมาครับเริ่มมีเสียงแล้วครับ แมวน้องแมวเริ่มเสียงแล้ว วันเสาร์หิวมากน้องแมวมามีปลาให้กิน มีแกงเห็ดวันนี้ได้กินปลาแน่นอนครับน้องแมว ละขี้นกลูกใหญ่ครับ ต้มสุกไม่ค่อยขมเท่าไหร่ครับมันละ แซ่บ มาที่สโย ลอย ชีวิตหนุ่มโรงงานก็กินอะไรก็ได้ง่ายๆครับ วิถีชีวิตคนในเมืองครับคนทำงาน อยู่ง่ายกินง่ายครับ แซ่บหลาย กวางตุ้งลวกครับ ของฝากครับพี่สาวมาให้ แจ่วครับ แซ่บ อาจูมาชิสโยรามา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ที่รับชม